เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม Best Gamer TV ที่ไทยอยู่อยู่ในเกมเอ้ยอยู่ในหน้าจอของผมนะวันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับอ่าก็ขอโทษจริงๆนะผมนะอ่าก็ผมจะมาสอนใช้เน็ตแลสาม สอง จี สาม จี นะผมแต่ของของเขาก็ยังไม่อัปเดตให้ให้นะผมนะ คุณก็ต้องมีเน็ตเน็ตไว้อยู่แล้วนะผมนะต้องมีเน็ตต้องมีเน็ตอยู่ด้วยนะถ้าไม่มีเน็ตคุณก็ใช้ไม่ได้นะผมนะเป็นแอปตัวนี้นะผมนะแอปแอปตัวเนี้ย ตัว H บวกอะตัว H เนี่ย สีฟ้าอ่าก็ไม่ต้องเข้าไปเลยนะมากมายเข้าไปเข้าไปที่ Play Store นะผม อ่าก็รอนะครับเวลาอัดคลิปมันจะแหลกๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับผมนะ ผมนะ โอเค โอเคครับก็ พิมพ์ไปว่าตัว ตัว H ใหญ่นะครับตัว H ใหญ่แล้วก็บวกครับผม อ่ากดค้นหาไปเลย โอ้ยแหลก โอเคก็ให้ไม่เสียงรบกวนขอขอโทษด้วยนะครับ อ่าก็เนี่ยครับไม่ต้องหาอะไรมากมายสิเนี่ยครับเข้าไปอันแรกเลยผม เนี่ย Super H บวก สาม จี คุณก็ อะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับคุณคุณก็กดติดตั้งมาแล้วผมแล้วก็กดเปิด อะไรนะ โอเคโอ้เป็นง โอเคถ้าถ้าเข้ามามันจะเป็นหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมครับผมนะ ก็คุณไม่ต้องสนใจอะไรมันมันอันนี้มันยังไม่ทำงานนะผมนะแป๊บนึง ให้ผมออกให้ให้ดูเลย ผมออกให้ดูเลย ให้ผมออกให้ดูครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมผมมันจะเข้าถ้าคุณถ้าคุณไม่มีเน็ตมันจะมันจะเข้ามันจะไม่เข้าอัตโนมัติให้เลยนะผมนะเนี่ยครับแล้วก็กดไปครับ ว่าเนี่ยมันเป็นตัวสีขาวใช่ไหมก็กดเข้าไปปึ๊บ อ่า ตอนแรกคุณจะไม่มีคุณจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหมผมนะแต่ตรงเนี้ย ไม่มีใช่ไหม อ่าคุณก็ มาอ่ามันจะมันก็จะมีใช่ไหมผมนะก็ลองเข้า YouTube ดูมันจะหมุนสักกี่ครั้งเดียว โอเคถ้าไม่เสร็จแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเครอหน่อยนะเพราะเพราะมันแหลกนะผมนะ โอเคอ่ะเนี่ยเห็นว่ามันจะไม่หมุนเลยนะผมนะดูโคตรเร็ว ไงล่ะ โคตรเร็วเลยดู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 พี่เต้ดูพี่เต้มันจะหมุนได้กี่ครั้งเดียว อ่า หนึ่งสองสามสี่
ไม่ได้
ห้าห้าห้าครั้งนะผมนะ อ่า ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ